ชายาอ๋องตอนที่หกสิบหก ถึงแม้ตอนนี้กวนเลอจะอยู่กับหานจิงเหยา แต่ ก็ดูไม่มีความสุข ทำให้ฮ่องเต้จิงหยวน จับกวนเลอแต่งงานกับหานจิงเหยา มันจะได้จบๆไป ไม่ได้นะพะยะค่ะ เจ้าไม่อยากแต่งงานหรือหานจิงเหยา ไม่ใช่พะยะค่ะ เพียงแต่ตอนนี้ กวนเลออาจยังไม่พร้อม ข้ากลัวว่ากวนเลอจะหนีไป เจ้าก็เอาแต่กลัวนั่นกลัวนี่ ตอนนี้กวนเลอก็ดูมีความสุขดี เจ้าเป็นอะไรของเจ้ากันแน่ ถ้าเจ้ากลัวมากนัก เดี๋ยวข้าจะคุยกับกวนเลอเอง หากกวนเลอยอมตกลงแต่งงานกับเจ้า เจ้าต้องจบเรื่องนี้ซะ เลิกคิดว่ากวนเลอจะหนี พะยะค่ะ เสด็จพ่อ แล้วหานจิงหยวนก็ให้คนไปพากวนเลอมาพบกับเขา เมื่อกวนเลอ เจอคำถามของหานจิงหยวน กวนเลอถึงกับยิ้มไม่อาย ตกลงเจ้าจะแต่งกับหานจิงหยวน ใช่หรือไม่กวนเลอ พะยะค่ะ หม่อมฉันแต่ง ก็ไม่เห็นมีอะไรยากนี่ กวนเลอ ก็ดูดีใจเมื่อจะได้แต่งงานกับหานจิงเหยา แต่ ลูกของเขาเนี่ย เป็นบ้าอะไร ถึงได้กลัวไปซะทุกอย่าง เจ้าแน่ใจนะกวนเลอ พะยะค่ะ แต่หม่อมฉันมีข้อแม้ ข้อแม้อะไรของเจ้า ถึงอย่างไร กวานโจวก็เป็นบ้านเกิดของหม่อมฉัน หม่อมฉันขออยากกลับบ้านสักครั้งก่อนจะแต่งงาน แต่งไปแล้วจะกลับอีกทีตอนไหน หม่อมฉันยังไม่รู้เลย บางทีหม่อมฉันอาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมที่บ้านอีก หม่อมฉันมีคนที่รักมากมายอยู่ที่นั่น ขอฮ่องเต้ทรงโปรด อนุญาตด้วยเถอะพะยะค่ะ ถึงแต่งไปแล้วข้าก็ไม่ใจร้ายใจดำ ไม่ให้เจ้ากลับไปเยี่ยมบ้านของเจ้าหรอก หม่อมฉันเข้าใจพะยะค่ะ แต่เวลานี้หม่อมฉัน คิดถึงคนที่บ้านเหลือเกิน ข้าเข้าใจ เป็นธรรมดาที่เจ้าย่อมคิดถึง ถึงแม้ว่าบ้านของเจ้า จะเป็นบ้านเจ้านาย อย่างอีเซียน พะยะค่ะ ได้เดี๋ยวเรื่องนี้ข้าจะคุยกับหานจิงเหยา ส่วนเจ้าก็อย่าพูดอะไรเลย เดี๋ยวหานจิงเหยาก็จะผ่านโกรธเจ้าไปด้วย พะยะค่ะ งั้นหม่อมฉันทูลลา หานจิงเหยาที่รออยู่ข้างนอก รอจังหวะให้กวนเดอร์กลับไปแล้ว เขาก็รีบเข้ามา หาฮ่องเต้จิงหยวน เสด็จพ่อ ว่ากระไรพะยะค่ะ กวนเลอร์ตอบตกลงหรือไม่ ฮึ เจ้านี่ใจร้อนซะจริง ข้ากำลังจะให้คนไปตามเจ้าอยู่พอดี เสด็จพ่อ อย่าแกล้งหม่อมฉันสิพะยะค่ะ กวนเลอร์ตอบตกลง แต่มีข้อแม้ ว่าขอกลับไปที่แคว้นโจ ไม่ได้นะพะยะค่ะ หม่อมฉันไม่ยอม หานจิงเหยา หม่อมฉันไม่ยอมพะยะค่ะยังไงก็ไม่มีทางยอม หานจิงเหยาเข้าใจความรู้สึกของกวนเลอร์ ว่าอาจจะคิดถึงอีเซียนคิดถึงอาจารย์ แต่เขาก็ไม่อยากให้น้องไปไปที่กวนโจว นี่คือคำสั่งของข้าหากเจ้าไม่ยอม เจ้ากล้าขวางข้าเหรอหานจิงเหยาเสด็จพ่อ สิ่งที่เจ้าควรทำตอนนี้คืออยู่กับกวนเลอร์ ก่อนที่กวนเลอร์จะออกเดินทาง ไปซะ เพราะถ้าเจ้าไม่รีบไป เจ้าอาจจะเสียใจเพราะเจ้า จะคิดถึงเขามากที่สุด หานจิงเหยากลับมา ไม่ยอมพูดยอมจากับกวนเลอร์ หรือแม้แต่มองหน้า หานจิงเหยา ท่านเป็นอะไรอ่ะทำไมถึงไม่คุยกับข้า หานจิงเหยา โกรธอะไรข้าเหรอ หรือว่าจะเป็น ที่ข้าจะกลับแคว้นโจ มันคงเป็นแผนของเจ้าสินะ ที่จะได้กลับไปที่แคว้นโจ จิงเหยาข้าไม่ได้คิดแบบนั้นนะ เจ้ายอมตกลงแต่งงานกับข้า แต่ก็ยังมีข้อแม้ ถ้าเจ้ารักข้าจริง เจ้าจะไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งนั้น ก็รักไง แต่ขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ เพราะยังไงข้าต้องกลับมาแต่งงานอยู่แล้ว แต่ข้าไม่ให้ไป อุตส่าห์พูดดีๆแล้วนะ ข้าก็ยอมท่านมาตั้งเยอะละ แต่อีข้าจะกลับไปที่กวานโจอ่ะมันจะอะไรนักหนา กวนเลอร์ นี่เจ้ากล้าขึ้นเสียงกับข้าหรือ ข้าอยากทำมาตั้งนานแล้วมันอัดอั้นอยู่ในใจเนี่ย ข้าอุตส่าห์ยอมท่านทุกเรื่องไม่ว่าท่านจะพูดอะไร ข้าก็เพียงพยักหน้าอย่างเดียว ข้าก็เหลืออดแล้วนะ กวนเลอร์นี่เจ้า กวนเลอร์เห็นท่าไม่ดีหานจิงเหยาโกรธมากเขาอาจถูกขังอีก กวนเลอร์เลยหมุนตัวแล้ววิ่งออกจากห้อง เกือบชนเข้ากับฮ่องเต้ที่มาที่ตำหนักของหานจิงเหยาพอดี กวนเลอร์ถึงกับหลบอยู่ข้างหลังของฮ่องเต้จิงหยวน โดยมีหานจิงเหยา ที่วิ่งตามมาหยุดและยืนอยู่ตรงหน้าคนเป็นพ่อ ฮ่องเต้คิดอยู่แล้ว ว่าทั้งคู่ ต้องมีปัญหากันแน่ และเขาก็คิดไม่ผิด นี่เจ้ากำลังทำอะไรจิงเหยาเสด็จพ่อ หม่อมฉันไม่ได้ทำอะไรเพคะ ไม่จริงไม่จริงนะฮ่องเต้ เขารังแกหม่อมฉันช่วยหม่อมฉันด้วยนะพะยะค่ะเขาจะขังหม่อมฉันด้วย กวนเลอร์นี่เจ้า ข้าไม่ได้จะทำเยี่ยงนั้น พอได้แล้วจิงเหยา เสด็จพ่อ หม่อมฉันไม่ได้คิดทำอะไรแบบที่กวนเลอพูดนะพะยะค่ะ จะไม่ต้องพูดแล้ว ช่วงนี้ข้าจะดูแลกวนเลอเอง จนกว่ากวนเลอจะกลับแคว้นโจ กวนเลอกลับไปพร้อมกับฮ่องเต้ ทำให้เขาโกรธมากที่แม้แต่ ฮ่องเต้ก็ไม่เชื่อคำพูดของเขา แต่เชื่อคำพูดของกวนเลอ ทางฮ่องเต้ก็กลุ้มใจ เมื่อบุตรชายเอาแต่หึงหวง หวงไปซะทุกอย่าง เขาก็เข้าใจ ว่าสมัยหนุ่มๆเขาก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่นี่มันออกจะมากเกินไป ขอประทานอภัยพะยะค่ะฮ่องเต้ หม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ฮ่องเต้ทรงต้องกังวล ข้ากังวลเรื่องหาจิงเหยามากกว่า เจ้านั่นน่ะ รักเจ้ามากเหลือเกินกวนเลอ หม่อมฉันรู้พะยะค่ะ หม่อมฉันสัญญาว่าหม่อมฉันจะกลับมาแต่งงานอย่างแน่นอนพะยะค่ะ เจ้าสัญญาแล้วนะกวนเลอ หากเจ้าไม่ทำตามอย่างที่พูด ไม่ว่าเจ้าจะอยู่ที่ใด เจ้าก็ต้องถูกฆ่าตามล่า แล้วเมื่อถึงเวลานั้น ข้าอาจจะไม่ปราณีเจ้า เพราะข้าก็มีบุตรชายคนเดียว ซึ่งข้าจะไม่ยอมให้บุตรชายของข้าเสียใจ พะยะค่ะ ทรงมั่นใจในตัวหม่อมฉันเถอะพะยะค่ะ ถ้าเช่นนั้นเจ้าก็ไปพักเถอะพะยะค่ะ ถึงกวนเลอจะดูในความดูแลของฮ่องเต้จิงหยวน แต่ฮ่องเต้ก็ไม่ได้ห้ามทหารจิงเหยาจะมาพบกับกวนเลอ ถึงขั้นส่งคนไปตามที่ตำหนัก แต่หานจิงเหยา กลับไม่ยอมมา แต่ถึงเขาจะไม่ยอมมา แต่กลับเจอกวนเลอในทุกๆที่ที่เขาไป ไม่เว้นแม้แต่ ตำหนักของเขา กวนเลอก็เดินผ่านมา ทำให้เขาหงุดหงิดนัก ในทุกๆครั้งที่เจอ กวนเลอก็งดงามนัก โดยเฉพาะเวลาที่ยิ้ม กวนเลอจงใจจะยั่วเขา ทั้งๆที่ตรงนี้มันไม่ใช่ทางผ่าน เป็นคนละทาง กับตำหนักของฮ่องเต้เลยด้วยซ้ำ เพราะอย่างนี้เขาถึงหงุดหงิดมาก และเดินออกจากตำหนัก แต่ไม่คิดว่ากวนเลอจะวิ่งตามและสะดุดล้มลง หาจิงเหยาถึงกับหยุดก้าวเดิน ถึงจะหยุดก้าวเดิน แต่เขาก็ไม่ได้หันไปมอง แค่คิดว่าคนมีวรยุทธ์สูงอย่างกวนเลอ คงไม่ล้มง่ายๆถึงเพียงนั้น เมื่อกวนเลอเห็นว่าหาจิงเหยาไม่สนใจตน จึงให้องครักษ์ที่ฮ่องเต้ ส่งมาคอยดูแลเขาช่วยประคอง และช่วยอุ้ม เมื่อหานจิงเหยาได้ยินแบบนั้น เขาก็โกรธมากหมุนตัวกลับมา ผลักองครักษ์ออกไป และอุ้มกวนเลอแทน ถึงจะรู้ว่าร่างเล็กกำลังปั่นหัวเขา แต่เขาก็ไม่อาจปล่อยให้ใครเข้าใกล้กวนเลอได้ เขาอุ้มกวนเลอร์กลับมาตำหนักของฮ่องเต้ เดี๋ยวสิ จิงเหยา ปล่อยข้า เจ้าชนะข้าแล้วนี่ และอาจจะชนะข้าตลอดไป ข้าไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้เลย หันมาคุยกันดีๆได้ไหม มองหน้าข้า เจ้าอยากคุยดีกับข้าหรือ เจ้าจะให้ข้าเชื่ออะไรเจ้าได้อีก ในเมื่อเจ้าก็กล้าพูดปดกับฮ่องเต้ต่อหน้าข้า ว่าข้าคิดทำร้ายเจ้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าแค่แอบกลัวว่าท่านจะขังข้า เจ้าอยากพูดอะไรก็พูดได้ แต่ตอนนี้ข้าไม่เชื่อเจ้าแล้ว กวนเลอ สักวันหนึ่งข้าจะเอาชนะ เจ้าให้ได้ จะชนะข้า ไม่เห็นต้องทำอย่างนั้นเลย ต้องทำสิ เพราะถ้าหากข้ารักเจ้ามากเท่าใด ข้าก็ยิ่งแพ้ ข้าจะตัดใจจากเจ้าให้ได้ ตัดใจใช่ว่าจะไม่แต่งงาน ใช่ว่าจะปล่อยกวนเลอร์ไป เพราะเขาจะทำทุกอย่างเหมือนเดิม จะแต่งงานและอยู่กับกวนเลอร์ แค่จะไม่รักเท่านั้น ทำเอากวนเลอร์ถึงกับเครียด เขาแค่จะกลับไปเคลียร์กับอาจารย์ บอกลาอี้เซียน แต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไม่เปลี่ยนใจ ทางอี้เซียน ก็คิดถึงกวนเลอร์และเป็นห่วง ถึงแม้เขาจะได้พูดเรื่องนี้กับอาจารย์ไปแล้วก็ตาม มันก็อดห่วงไม่ได้ อีเซียน ท่านอ๋อง ข้าจะเข้าวัง ไปด้วยกันไหม ไปดีกว่า ไม่อยากไปพบจงฟางหรือ ข้าก็อยาก แต่ข้ารอพบที่บ้านดีกว่า ที่อีเซียนไม่อยากเข้าวัง เพราะไม่อยากไปเจอเฮาอี้กับฮ่องเต้ เพราะยังนึกโกรธที่ทั้งสองคน ไม่คิดจะทำอะไรเลยเพื่อช่วยกวนเลอร์ แม้แต่ข่าวข่าวก็ยังไม่มี อาจารย์ไปก็เช่นกัน หากไม่อยาก รู้เรื่องกวนเลอร์แล้วแล้วก็ ก็คงไม่ยอมพบ อ๋องเฉินรู้นิสัยอีเซียนดี อีเซียน งั้นข้าจะบอกข่าวดีเจ้า ข่าวดีอะไร ข่าวดีของกวนเลอร์ อย่าล้อเล่นนะ ข้าไม่อยากเล่นนะ ข้าไม่ได้ล้อเล่น กวนเลอร์จะกลับมาเร็วๆนี้ ทางแคว้นหานส่งข่าวมาแล้ว จริงเหรออ๋องเฉิน พวกนั้นยอมปล่อยตัวกวนเลอร์ รายละเอียดพวกนั้นข้ายังไม่รู้นัก แต่ที่เรารู้กวนเลอร์กลับมาแน่ งั้น งั้นก็ดีเลย เดี๋ยวข้าจะเตรียมจัดห้องให้กวนเลอร์ใหม่ ดีไหมท่านอ๋อง ตามใจเจ้าเถิด แล้วข้าอยากไปรับกวนเลอร์ได้หรือไม่ ได้ หากกวนเลอร์มาถึง ข้าจะพาเจ้าไปรับกวนเลอร์ที่หน้าประตูเมือง ดีเลย ดีเลย งั้นข้าไปเตรียมจัดห้อง รอรับกวนเลอร์ดีกว่า ไม่แค่กวนเลอร์ที่รักอีเซียน ยอมแม้แต่เสี่ยงชีวิตช่วยอีเซียน อีเซียนก็เช่นกัน ความรักและความผูกพันที่ทั้งคู่มีให้แก่กัน ไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่คู่ชีวิต เป็นแค่นายบ่าว ความสัมพันธ์แบบนี้ แม้แต่อ๋องเฉินก็ไม่อาจไปแทรกความสัมพันธ์ระหว่างสองคนนั้นได้